คือแตกต่างมากๆนะคะ เรายิ่งทำนะคะ เราต้องลงทุนเพิ่ม ยิ่งทำการแข่งขันในท้องตลาดเยอะมากๆนะคะ
แต่ณเวลาหนึ่งชีวิตครอบครัวเราเกิดวิกฤตขึ้นมา พอมันเกิดวิกฤตขึ้นมาณอีตอนวิกฤตน่ะ มันทำให้เราเนี่ย เหมือนเหมือนเรา ไม่มีอะไรเลย
เวลาทั้งหมดค่ะทุ่มเทให้กับการทำงานเหมือนกับว่าครอบครัวเนี่ยแทบจะไม่ได้มีเวลาดูแลเลย
สิ่งที่ UnileverLife ให้กับผมและครอบครัวมากก็คือทำให้เรามีความกังวล น้อยลงไปเรื่อยๆจนถึงวันนี้อาจจะบอกว่าแทบจะไม่มีความกังวลละ
คือเป็นแพลตฟอร์มที่มีครบให้เราหมดแล้ว เราไม่ต้องเฝ้าหน้าร้าน เราไม่ต้องมีสต็อก เราไม่ต้องมีเงินลงทุน
ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเนี่ยยกให้ว่าที่หนึ่ง
ค่ะไม่ใช่เปลี่ยนแปลงแค่เรื่องรายได้อย่างเดียวเปลี่ยนแปลงวิธีคิดนะคะเปลี่ยนแปลงทุกๆเรื่องนะคะมันทำให้ดิฉันเนี่ยรู้สึกว่าเรามีคุณค่านะคะมีมีความคิด
เรามีความฝันที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับถ้าจะสามารถขยายไซส์ความฝันของตัวเราเองได้นะครับตามความตั้งใจของตัวเราเองเลยนะครับ
ตอนช่วงวิกฤตเรายังคิดอยู่เหมือนกันเลยว่าวันนั้นเนี่ยเราจะเป็นยังไงเนี่ย ถ้าชีวิตเราวันนี้เราไม่มาเจอ Universe Life
ผู้หญิงอายุตอนนี้ห้าสิบแปดเนี่ยเราคงเป็นอาซิม <laughs> ไม่ใช่เป็นอาเจ๊นะคะคงเป็นอาซิม
อืม ถูกต้อง
คงแบบว่าหน้าตาเหี่ยวโทรมเงี้ยยัง
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คงไม่ได้ยืนพูดแบบนี้นะคะดิฉันตอนนี้ก็คงจะยืนดมยาอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยค่ะ
ผมคิดว่าการเกษียณก็คือการที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ธุรกิจนี้ตอบโจทย์ก็คือทำให้เรามีคุณค่า
โอกาสของคนที่ต้องการรายได้เพิ่ม โอกาสของคนที่ ตอนนี้เป็นไงคะ คนตกงานก็เยอะมากขึ้นนะคะเราได้ช่วยทำให้เขาเนี่ยมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น
อืม
นอกจากตัวเองจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยผมปรารถนาจะให้ชีวิตทั้งครอบครัวและสังคมแล้วก็เพื่อนที่เรารักเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น
เราสามารถดูแลช่วยเหลือส่งเสริม ผู้ที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราให้สำเร็จได้เร็วขึ้น ง่ายขึ้น
ทำงานไปด้วย support เพื่อนๆได้ด้วยนะครับมีรายได้ด้วยแล้วก็ช่วยคนอื่นได้ด้วยอีกนะครับ
และท้ายที่สุดแล้วเราก็มองเห็นคนที่เราส่งต่อ สิ่งดีๆเนี่ยเขามีความสุขแบบนี้ค่ะเราก็มีความสุขแล้วค่ะ รักมากมายค่ะ
รักเธอจัง Unilever Life
รักที่สุด อืม
我爱你ครับ
รักใคร
ก็อยู่ในริเวอร์ไลน์นี่ครับอื
อ๋อ
ม